วิดีโอนี้เดี๋ยวจะพามาดูโหมดลับโหมดพิเศษในตัวโปรแกรมสร้างวิดีโออย่าง VEO กันนะครับ ว่า มันมีโหมดลับให้ใช้อะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างวิดีโอที่สร้างจากโหมดลับตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้คือวิดีโอที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ จากโหมดนี้นะครับใน VEO ก็จะเป็น อารมณ์ฉากของนักบินอวกาศ วิธีการนะครับของโหมดลับตัวนี้นะครับ เราจะสั่งงาน สร้างวิดีโอด้วยการที่ว่าเรากำหนดทิศทางของตัวละครจากภาพไปเลยนะครับ ยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับ สมมติว่าเราต้องการให้ ตัวนักบินอวกาศวิ่งไป ทางฐานทัพนะครับ สมมตินะ เราก็ลากลูกศรอย่างนี้ เราก็เอาลูกศรมา ตรงนี้ เราก็บอกว่า นักบินอวกาศ กำลัง วิ่ง ไป ที่ยานอพยพ เราก็วางไว้แบบนี้ ต่อมา เราต้องการให้มี อุกกาบาตตกลงมา ทำลายตึกอันนี้นะครับ เราก็ ลูกศรมาชี้ ศรนิดนึง แล้วเราก็เขียนว่า อุกกาบาต ตกมาทำลาย ฐาน คราวนี้ ตรงนี้ เนาะ เราก็บอกว่า ยาน อพยพ ยก ยานอพยพกำลังบินขึ้น ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยไอ้คำพวกนี้เราก็ เอาไปให้ ChatGPT มันแปลเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับถ้าเราไม่รู้ว่ามันเขียนภาษาอังกฤษยังไงเราก็ไปเปิด ChatGPT แปล เป็น มันก็ให้คำเรามา ตัวนี้เรา copy ไป ที่ภาพเรา แล้วเราก็เปลี่ยนจาก ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ แบบนี้นะครับ ฟอนต์มันอ้างตัวใหญ่ไปก็ให้มันเล็กลงหน่อย ก็ได้ ประมาณนี้แล้วเราก็ แปลให้ครบใช้ ChatGPT แปลให้ครบทั้ง ทุกจุดที่เรา วางตำแหน่งมาร์กตำแหน่งไว้นะครับ คราวนี้ พอทำเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ นี่แปลภาษาอังกฤษอย่างนี้ Meteor crash into base and destroy แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่า ยานอพยพกำลัง บินขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะบอกว่า นักบินอวกาศนะครับ กำลังวิ่งไปที่ฐานวิ่งกลับไปที่ฐาน พอเราแคปหน้าจอหรือเซฟเป็นภาพมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากลับไปที่ ตัว VEO นะครับหรือ Flow AI ก็ได้นะครับ หรือว่าเราใช้ Flow AI ก็มาที่ เว็บไซต์ lab.google นะครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกอินเข้าไป พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราเปิดไปที่โหมด Frame to Video เสร็จแล้วให้เราอัปโหลดรูปที่เราเพิ่งจะ Capture หรือเซฟลงมาเมื่อกี้นี้รูปอวกาศเนาะ เข้ามา สมมติเอารูปนี้ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีสั่งงานให้มันทำงานจากคำสั่งในรูปภาพที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นี้ สั่งแค่คำว่า execute ครับ e x e c e นะครับ x c c u t e สั่งแค่นี้ครับ แล้วกดสั่งไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำไว้เสร็จแล้วตัวหนึ่งนะครับ ผมจะเปิดให้ดู นะครับเวลาทำเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ไอ้ตัวหนังสือ ที่เรา เอาใส่ไว้ในภาพนะครับ ตัวอักษรพวกนี้มันจะโผล่มาประมาณ 2-3 วิแรกเราก็ไปใช้ตัวโปรแกรมตัดต่อนะครับตัดมันออกนะครับ แล้วเราก็เอาส่วนที่ใช้ได้มาใช้ นี่ครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ครับสำหรับการ ใช้โหมดลับใน VEO ครับในการใช้เขียนพร้อมฝังเข้าไปในภาพเลย แล้วก็ให้เจ้าตัว VEO เนี่ยมันสร้าง เอฟเฟกต์แล้วก็ทิศทางของตัวละครจากพร้อมที่เราเขียนฝังไว้ในภาพนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม ขอบคุณครับ